เสียง Godzilla ค่ะเสียง Godzilla อะไรลูก อะไร
Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทอยกระเทย
ท่าอะไรเนี่ย
ถ้าเปิดรายการท่าใหม่ยังไม่เก้
ทอยอ๋อนี่คือทอย
ทอยกระเทยเขย่าของเล่นเขย่าของเล่นเออ
ทอยเหรอโอเคครับผม
วันนี้เราอยู่ในลุกยืนลุกขึ้นมายืนนะคะ
ทำไมถึงยืน
เพราะว่างานของเรามันใหญ่มาก
โอ้
ตามคำเรียกร้องบอกเลยวันนี้คือทอยกระเทย Special เพราะว่าวันนี้งานชิ้นใหญ่โตแบบใหญ่โด่งดัง สี่ห้าร้อย แชร์อ่ะฉันบอกให้เลย ฉันทำเสร็จฉันลงอ่ะไม่ต่ำกว่าสามร้อยแชร์ ต่างประเทศต่างประเทศต้องรู้จัก Godzilla ตัวนี้ในช่วงไม่กี่วันนี้ต้าเชื่อว่าแฟนทอยกระเทยแฟนคาร่าต้องเคยเห็นอีตัวนี้กันมาแล้วจะบอกเลยว่ามันใหญ่มาก
มันคืองานอะไร
มันใหญ่ที่สุดที่เขาที่ มันใหญ่ที่สุดเท่าที่ต้าเคยทำมา
<laughs> อือหือ
มันคือ Godzilla สองพันสิบเก้า ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นงานไหน
นี่เลย
ปรึ๊บอื้อหือ
Oh my god ว้าวใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อลัง อลังการงานสร้าง
ใหญ่ไหมใหญ่แบบใหญ่
ใหญ่ไม่ใหญ่จนต้องอันนี้คือเราไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายแล้ว
คือ ไม่ได้ใช้กล้องไม่ได้ตั้งกล้องด้วยเพราะว่าเรานี้เราเป็นการเอากล้องออกมาใส่อีตัวกันกันสาย
อืม อืม
นี่ให้ดูขนาดเมื่อเทียบกับตัวต้า
ดูครับนี่ครับอืม
ต้าสูงร้อยเจ็ดสิบกว่า เนี่ย อ่ะขนาดความสูงเนี่ยเมตรแล้วนะ
อืม อืม
เมตรแล้วนะบอกก่อนว่าอันนี้เป็นงานปั้นมือปั้นมือถ้าทุกคนเคยชมคลิปก่อนที่เป็นบัส Godzilla ที่มีอีตัวน้อยๆตรงหลังน่ะ
เทปก่อนหน้านั้น
ของคุณเซเฟอร์สตูดิโอนี่เราบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ปั้นแค่หัวนี่หัว pattern เดียวกันแต่ปั้นเติมตัวขึ้นมาเลยจ้ะเห็นไหมต้าหลบจากกล้องก่อนเห็นไหม
อืม
ปั้นตัวขึ้นมาเลยค่ะเพื่อมารับ support กับอีหัวอันนั้นจ้ะดูความใหญ่โต ดูความสนุกของเขาเขาปั้นเดี๋ยวเขาจะสนุกสนาน
อืม
ปั้นมือคนเราปั้นมือฉันเมาส์กับนางนางบอกว่านางปั้นตั้งแต่มิถุนาเดือนมิถุนาปั้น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 ไปเสร็จแล้วก็มาเร่งเอาทีหลังตัวนี้ใหญ่จริงใหญ่โตมโหฬารมากๆเดี๋ยวจะให้ดูแบบ detail ใกล้ๆเห็นไหม เนี่ยดูความใหญ่นะดูความคีบนะดูความกว้างของมันสูงละเมตรหนึ่งเนี่ยด้วยความสูงเนี่ยต้าสูงร้อยเจ็ดสิบห้านี่ ตัวเกือบเท่าต้าแล้วนะครึ่งตัวต้าแล้วนะ ตัวใหญ่มากอะดูดิดู detail ของมันดิเนี่ยตามเกล็ดตามคีบอะไรอย่างเงี้ยคือนางปั้นมือแล้วคือนางแบบใช้เครื่องมือไม่กี่อันในการปั้นนางปั้นอีพ็อกซี่และอีพ็อกซี่ความยากคือนางต้องเอาก้อน A ก้อน B ที่เป็น hard hardener กับเรซินผสมกันขย้ำขย้ำแล้วก็แปะแล้วก็ปั้นแล้วก็ต้อง
ขย่ำ
แล้วก็ใช้คำว่าขย้ำขย้ำจริงๆมึงก้อนขนาดเนี้ยเอามาอะไรมาไม่ขย้ำอ่ะ
อ๋อ ฮะ
ขย้ำขย้ำเสร็จแปะแล้วก็ทำแข่งกับเวลาเพราะว่าอีพ็อกซี่จะแห้งภายในเกือบหนึ่งชั่วโมง
อืมก็
ครึ่งชั่วโมงก็คือเริ่มแข็งเริ่มปั้นลำบากละ
มันมีความท้าทายตรงนี้ด้วย
มันมีใช่มีความท้าทายตรงนี้แล้วคือนางก็เลยแบบค่อยๆปั้นค่อยๆปั้นทีละจุดหมดอีพ็อกซี่ถังเท่านี้ตั้งหลายถังฉันบอกเลย นี่งานปั้นเป็นของเซฟเฟอร์เซฟเฟอร์ปั้นเองกับมือ เพราะเราเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆต้าแอบเห็นความลับของนางนางปั้นส่งมาให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวเราให้มาดูมิกกี้มาดู detail ทำไม เดี๋ยวมิกกี้มาให้ท่านผู้ชมเขาดู detail กันดีกว่าว่า detail รายละเอียดของตัวเป็นยังไง
จัดไปครับ
ในเรื่องของสีดีกว่า ในเรื่องของสี อันนี้เป็นแค่ต้นแบบ prototype นะ prototype มีสีฟ้าแบบนี้ ทุกคนพี่ต้าทำไมมันเหมือนไฟเลย เราใช้เทคนิคพิเศษค่ะ เราใช้สีของอะไรทำไมมันถึงได้สวยอย่างนี้ สีของนี่เลยค่ะ Ladis Studio เจ้าเดิมสปอนเซอร์ของเรานะคะ ขอบคุณคุณอ้ำมากๆนะคะสำหรับการสปอนเซอร์ครั้งนี้นะคะ และทุกๆครั้งในเทปก่อนๆนะ ทั้งตัวนี้ของ Godzilla เนี่ย ตัวนี้โดยรวมพ่นทั้งหมดด้วยนะ สีพ่นทั้งหมดต้าใช้ของ Ladis Studio หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเข้มผิวหนัง Godzilla สีฟ้าไล่เฉดแต่อ่อนกลางเข้มขึ้นไปต้าใช้ของ Ladis ทั้งหมด แต่อาจจะมีนอกใจ Ladis บ้างโดยการใช้สีซากุระในการ dry brush ผิว เพราะว่าของ Ladis เขาไม่ได้ทำงานสีที่เป็นงานสำหรับ dry brush สำหรับงานพ่นเท่านั้นอ่ะเนาะตรงตรงตรงตาเห็นไหมแสงพวกนี้ถามว่าจริงๆอ่ะมันมีการแบบไล่ระดับเข้มกลางอ่อนขึ้นไปเพื่อให้หลอกตาเหมือนไฟจริงๆได้มันเป็นเทคนิค
เทคนิคของ
เทคนิคเฉพาะตัวซึ่งอันเนี้ยต้ายินดีสอนให้ด้วยนะใครอยากรู้ทักมาจ้ะ
ครับผม
สีชุดไหนสีสีอะไรบ้างเราจัดเซตให้แล้วนี่สีดำสีเหลืองสีฟ้าสีขาวแล้วก็เคลียร์ด้าน
ชนิดสีมีแบบไหนบ้างครับ
ชนิดสีมีแบบไหนบ้างมีชนิดพ่นกับชนิดทาแยกสองชนิดก่อนชนิดพ่นจะเป็นขวดประมาณนี้ชนิดทาหรือใช้
อืม
dry brush จะเป็นสีสำหรับสูตรน้ำจะสนุกที่สุดพ่นเนี่ยต้าแนะนำเลยอันนี้เลย Ladis Studio หาซื้อง่ายใครหาไม่เจอทักมาเรามีส่งลิงก์ให้เป็นแคตตาล็อกเลยจ้าเปิดพลิกเลยจ้าเหมือนลิปสติกเลย
อืม
นี่เลือกได้เลยแล้วสีนี้ใช้ง่ายเขย่าเขย่าเทใส่ airbrush พ่นได้เพราะเป็นสี ready to use นะคะบอกเลยว่าเจ๋งเจ๋งจริงๆสีสดถูกใจนี่ Godzilla ทำไมพี่ต้าสีมันดูด้านเหมือนเกล็ดสัตว์จังเลยจ้ะนี่จ้ะ Easy Clear Extra Fat พ่นปุ๊บด้านปั๊บด้านกว่าหน้ากูอีกอ่ะ
ได้
จริงๆแล้วตรงปากตรงตานะแนะนำนะ Easy Clear Easy Clear แบบเป็นแลกเกอร์นี่นี่นี่หยิบให้ดูนี่ Extra Gloss พ่นไปปุ๊บลูกอีช่างเปียกบอกเลยเหมือนปากเปียกเลยจริงๆดีจริงบอกเลยนะคะก็ขอบคุณคุณอ้ำด้วยนะคะสำหรับสปอนเซอร์นะคะโอเคกลับมาที่ Godzilla ต่อดีกว่านี่
detail โดยรวม
detail ทรง detail สีดูไปแล้วถามว่าเนี่ยคือ prototype เดี๋ยวฉันจะแอบบอกนะไม่รู้คุณเซฟเฟอร์ให้บอกไหมไม่รู้แต่กูจะบอก
อืม
นี่แค่ prototype นะเพราะงานจริงไม่ใช่แบบนี้บอกก่อนคุณจะงานจริงคุณจะไม่ใช่แบบนี้นะงานจริงตัวจะมีไฟเหมือนกับตัว
อ๋อ
bust ตัวนั้น
อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย
ใช่เพราะนี่เป็นแค่ prototype เนาะแล้วอีกไม่กี่วันมันต้องไปออกงานอีกหลายงานตัวนี้เลยเป็น
ครับ อืม
prototype โดยการใช้สีไปก่อนแต่งานจริงอะนะบอกเลยว่านายก็ใช้แสงไฟและเสียงด้วยเอาบอกเลยว่ามีเสียงมีเสียง
อืม มีเสียงมีไฟ
ฉันรู้แต่ฉันบอกไม่ได้เพราะว่าอันนี้ต้องเสียงมันต้องฟังกันเองอะนะว่าเป็นเสียงอะไรอะเนาะอันนี้เป็นแค่ prototype ก่อนเนาะโอเค หลักๆเลย Godzilla คือ Godzilla งานปั้นของนางเราเคยเห็น bust ไปแล้วครึ่งตัวแล้วพูดถึง bust ไปแล้วนี่วันนี้จะพูดถึง detail ตัวมันนางปั้นโดยใช้เครื่องมืออันเล็กๆอ่ะนางจิ้ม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 ผู้ชายปั้นคนเดียวนะคะคนนี้ไม่ได้มีทีมงานปั้นนะปั้นคนเดียวฉันอวยอวยเต็มที่เลยว่าฉันชอบปั้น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 เสร็จปุ๊บมาประกอบส่งมาทำสีนี่เลยตัวนี้เลย
คือการการปั้นมือเนี่ยเขาใส่ใจทุกรายละเอียดแน่นอน
และ ใช่ใส่ใจจริงๆแต่ถามว่าเนี่ยอาจจะมี detail ขาดตกบกพร่องเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นงาน handmade handmade มันจะ perfectionist ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้มันจะ perfect ไปไม่ได้เลย
เดี๋ยวรบกวนพี่ต้าพูดถึง detail ไล่ลงมาเลยก็ได้ครับ
ไล่ลงมาเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่หัวเลยครับ หัวมือเท้าหางอะไรก็ว่าไป
ตั้งแต่หัวเนี่ยอาทรงของหัวมันเราเคยเห็นกันมาแล้วจากตัว bust เนาะมีครีบที่ปั้นละเอียดระดับหนึ่งฟันแหลมคมตัวหัวแล้วอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากเกรดตรงนี้ไล่ลงมาอย่างหนึ่งที่ฉันชอบฉันให้มี insert ตรงเล็บเล็บมือเล็บตีนสวยมากเล็บมือเล็บตีนคือแบบคือดูดีจริงๆนะอ่ะ Godzilla โดยรวมมันก็คือเราเคยเห็นกันอยู่แล้วเราจะเห็น Godzilla ก็ทรงเดิมๆแต่ถามว่าเสน่ห์ของ Godzilla ตรงไหนหน้าตาค่ะ
ใช่
เล็บมือเล็บตีนค่ะเล็บมือเล็บตีนปั้นดีมากนี่ตรงนี้เล็บตีนเล็บสุดท้ายเห็นปะ
เล็บเท้าใช้คำว่าเล็บเท้า
เห็นปะ เท้าของมนุษย์ตีนของสัตว์ค่ะเห็นไหมว่าเล็บตรงอื่นอ่ะเป็นแนวตั้ง
อ๋อ ฮะ
เล็บตรงเนี้ยเป็นแนวนอนจ้ะ
อืม
วันนั้นฉันคุยกับอีหมออีหมอเป็นสัตวแพทย์ถามว่าเอ้ยทำไมเขาบอกหมอชอบตรงเนี้ยเล็บตีนเพราะว่าเล็บตีนของสัตว์อ่ะพอมันน้ำหนักพอตัวมันใหญ่อ่ะพอถ้าเป็นเล็บตีนตรงอ่ะ
ฮะ
มันจะเสี่ยงต่อการขาพลิกไอ้เล็บตรงเนี้ย
อ๋อมันมันไม่ได้งอกแบบเป็นแบบเท้านั้นมาก่อน แล้วก็ค่อยแบะกลับ
ไม่มันเหมือนกับอันนี้จะ
มันกลายเป็นว่ามันงอกออกข้างๆเลยเหรอ
ใช่มันเป็นแปรออกข้างๆเพราะว่ามันการในเรื่องของการขาพลิกไงเพราะน้ำหนักตัวมันเยอะหมอเคยเล่าให้ฟังเรื่องนี้ว่าพี่ต้าตรงเนี้ยผมว่าเขาปั้นดีนะในส่วนของเท้าเพราะว่าพอลักษณะทางกายภาพเนี่ยพอตัวมันใหญ่ถ้าเป็นเล็บตรงๆผมมีโอกาสที่มันจะขาพลิกสูงมากแต่ถ้าสมมติพอเล็บมันแปรออกข้างๆปุ๊บมันเหมือนกับว่าเป็นเดือยออกมาใช้ในการกันล้มของตัวก็อดซิลล่า
ฮะ อ๋อ
หมอบอกหมอชอบตรงนี้มากสัตวแพทย์เขาเมามาแล้วก็ตรงฟันตรงเล็บฉันชอบจริงๆนี่มือฉันจับได้เลยเหมือนจับมือผัวเลยตอนนี้เหมือนจับมือเด็กสี่ขวบคนนึง
อืม อืม
สวยจริงๆพอไล่ฉีไล่ฉี
<laughs> ไล่ฉี
ไล่สีไล่เฉดขึ้นมาก็คือสวย
อันนี้เป็นของจริงเหรอครับ
เป็นคงจริงค่ะ
เอาแสดงว่าเป็นลูกครึ่ง
ใช่หมั่งสีโสเข้าอีกแล้ว
ไม่ พ่อพ่อนี่เป็นคงที่ไหน
พ่อเป็นคง
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เตรียมมาโอเคอีกอย่างหนึ่งที่ฉันชอบคือโซนตรงคีบ
ครับผม
คีบแอบไซส์เดียวกับไอเนี้ยคองแอคอะคอง Battle Axe ของฉันอะไซส์เดียวกันเลยนะจำได้ไหมที่ฉันทำอะฉันชอบตรงคีบตรงที่ว่าพอมันอันใหญ่อะมันไล่เฉดสีได้สนุกแล้วพอมันมี
อ๋อ
detail มันสนุกต่อการทำอะ
อืม
เรื่องราคาแอบเห็นนางคอมเมนต์ลูกค้าท่านหนึ่งมาว่าห้าหมื่น up แต่ไม่เกินแสน
อ่า
ด้วยตัวขนาดนี้ แล้วฉันจะบอกฉันมีความลับจะบอกลูกค้าบอกอะไรมาที่เป็นความลับนะคะไม่มีความลับไม่มีอยู่จริงสำหรับอีนะคะ
ครับ อืม
นางทำฐานด้วย
ต้ารู้โลกรู้
ต้ารู้โลกรู้รู้ทั้งโลกแน่นอน
ทำฐานอีกเหรอ
ทับมึงตัวขนาดเนี้ยฐานเท่าไหร่อะ
อันนี้คือคือนี่คือตัวก็สูงขนาดนี้แล้ว
ฐานฐานค่ะฐานค่ะ
เออ
นี่เกือบโต๊ะนี่
อื้อหือ
แล้วฉันเมานางวันที่ฉันไปรับตัวนี้มาวันที่ฉันไปรับมันฉันบอกกับนางนะว่าฐานแหละเป็นฐานเหมือนกับเป็นฐานดินฐานปราสาทพังๆของในหนังอะนะแล้วก็เห็นว่ามีอะไรไม่รู้ยืนกอดอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าพี่ต้าผมคิดว่าฐานปกติธรรมดาไปนางจะปั้นหัว
อ่า อืม
Godzilla ทุกตัวที่อยู่ทุกภาคอยู่รอบฐานค่ะคนคนกูถามจริงๆคนปกติเขาทำอย่างนี้กันปะ
เช โอ้โหโหดอะ
คนปกติเขาไม่ทำกันค่ะ
รอติดตาม
ถามนี้กูถามก็ถามว่านี่ทำขายทำมาสะใจครับทำสะใจครับ คุณเซฟเฟอร์เราคุณซานโตสนะคะชื่อคุณซานโตสเพิ่งจำชื่อเขาได้
ก็ก็ก็เหมือนเทปที่แล้วที่เรารีวิวบัสตัวนี้ไป
ใช่
ก็ผมก็ถามพี่ต้าว่า พี่ต้าบอกผมว่าเขาจะทำทั้งตัวด้วยผมก็คิดว่าไซส์จะประมาณไหนวะ
ทำทั้งตัว
ไซส์เท่า X พัทเปล่าหรืออะไร
นี่
อลังมาก
ทำทั้งตัวอีอีเราก็คิดว่าเท่านี้นี่มันนี้คนปกติเขาไม่ทำกันเราเป็นคนไม่ปกติลองทำค่ะ
อันนี้เดี๋ยวใครที่มี
เทียบเทียบ
เอช เอฟ Monster
อ่าวันนี้พี่มีเข้ากล้องนะคะ
สวัสดีครับ <laughs> มันกล้องมันตั้งได้ไง ก็วันนี้
เทียบขนาด เอช เอฟ Monster Art
นี่ให้พี่ต้าผมตั้งไว้ให้ดูเลย
นี่ สูงกว่าข้อเท้าหน่อยนึง
นี่ นี่ เห็นป่าวะ กล้องเห็นป่ะ
เห็นเห็นแหละสูงกว่าข้อเท้าหน่อยนึงสมมติทางนี้แบบ เห็นไหม
อืม
เป็นอีเนี่ยที่ขยายขนาดขึ้นเห็นปะ
สวย
สวยสวยจริงสวยจริงแล้วดูเกล็ดดูอะไรนะแล้วพอพอมันไล่คือพอมันไล่สีอย่างเงี้ยมันทำให้ดูแบบเอ็กพัดตัวใหญ่ๆอ่ะใหญ่จริงๆแล้วยิ่งถ้าสมมติอนาคตถ้านางทำเป็นเปิดไฟอย่างที่นางบอกจริงๆนะมีฟงมีไฟนะฉันว่าลูกอีช่างอลังการฉันบอกเลยอลังการมากอ่ะอันนี้ไม่รู้อันนี้นางไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นไฟแบบวูบวาบไหมหรือว่าเป็นไฟแบบเปิดค้างตลอดเหมือนกับบัสตัวที่แล้วเนาะอันนี้ยังไม่ได้เฉลยออกมาแต่ฉันคิดว่าเร็วๆเนี้ยฉันจะได้เห็น
ไฟวิ่งเนาะ อืม อืม
เห็นว่าล่าสุดมีคนสนใจแล้วนะแต่ไม่ได้สนใจแล้วนะ
ยอดจองถล่มทลาย
ถล่มทลายสไตล์มายุรา สมควรค่ะสำหรับท่านที่บ้านมีพื้นอ่ะต้องพูดเรื่องพื้นที่บ้านก่อนเรื่องเงินอย่าเพิ่ง
อ่าใช่
เรื่องเรื่องพื้นที่บ้านก่อนถ้าบ้านของคุณใหญ่พอแนะนำค่ะตัวนี้
อืม
เป็นงานฝีมือคนไทยปั้นโดยคนไทยทำสีโดยคนไทยหล่อโดยคนไทยด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำแนะนำว่าให้เก็บไว้ทำสีสีทำแบบค่ะคาร่า Custom แบบ repaint ไงคะ
นี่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 คาร่า
นี่เรามีป้ายแล้ว
present เลย
คาร่า Custom แบบ repaint ทำอีกแล้ว
ขอออกกล้องหน่อยแค่นานๆไม่ได้ออก
มิกกี้ไม่ค่อยได้ออกกล้อง
ครับ
ค่าคือชะตาที่มิอาจเลี่ยงนะคะ งานทุกงานนี้ทำสีโดย Carla Studio เหมือนเดิมนะคะเรื่องสีราดิตเหมือนเดิมนะคะเรื่องงานฝากด้วยนะคะสำหรับคุณเซฟเฟอร์สตูดิโอ
ครับผม แต่ด้วยชอบผมชอบนะฮะ
จริงๆชอบจริงๆด้วยขนาดวันนั้นตั้งอยู่หน้าบ้าน ทุกคนเดินผ่านต้องหัน
มันเราผมเห็นพี่ต้ามีอะไรนะ ได้อัดคลิปการทำสีไว้ไหม
มีฉันอัดไว้ฉันอัดไว้แบบเบื้องอืม
ชะอาบาย ชะอาบาย
ฉันมีอัดไว้เบื้องต้นนะคะเราอัดทุกขั้นตอนไว้เพราะตอนนั้นตาค่อนข้างวุ่นวายมาก
ครับผม อยากรู้มันทุลักทุเลขนาดไหน
ทุลักทุเลจริงๆอีต้าปีนเก้าอี้ปีนขึ้นไปเพื่อไปพ่นอยู่ตรงเนี้ยเพราะอีต้าแบบ สูงไม่พอไงข้างบนเดี๋ยว detail ไม่ถึงปีนขึ้นไปกระเทยปีนนั่งร้านนั่งร้าน
อ่า อันนี้ก็ ถือเป็นการให้เห็นความใส่ใจ
ใช่ว่าแบบงานใหญ่ๆอ่ะมันทำแล้วมันสนุกแล้วยิ่งงานอย่างเงี้ยคุณนั่งทำ
ทุกรายละเอียด
monster art แล้วจ้ะเออเดี๋ยวมิกกี้ไปยกนี่มาไหม bust ของเขาอ่ะ
ได้ครับ
นี่เดี๋ยวมาตั้งตรงนี้ให้เขาดูเดี๋ยวเรายก
ได้
bust มาให้ดูด้วยนะคะเป็นของเซเฟอร์ทั้งคู่นะเป็นการรีวิว bust ไปอีกรอบหนึ่งด้วยแล้วกันเนาะ
เอาเปรียบเทียบกันเลย
เปรียบเทียบขนาดไงเผื่อสำหรับบางคนที่แบบ ซื้อ bust หรือซื้อนี่ดีเราเปรียบเทียบให้ดูนะคะ
เดี๋ยวไปเจอกัน
เจอกัน
One hour later.
เอาละครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะเปรียบเทียบให้เห็นเห็นไปเลยค่ะระหว่าง bust มึงจะตื่นไม่ค่อยได้ออกกล้องไงน้องก็ตื่นเต้นน้องไม่ค่อยได้ออกกล้องนิดนึงน้องก็แบบ
เออ
เป็นเหงาเหงาเออคึกคักน้องเป็นเหงาเหงาน้องตัวเท่าหมีทุกคนเนี้ย
นี่มันคึกคักเหรอ อ่ะ
นี่เปรียบเทียบให้เห็นไปเลยระหว่าง bust กับตัวเต็ม
ครับ อ่ะเรื่องเสียง
นี่เรื่องของเสียนนะคะ
อืม
เสียนเนี่ยนางปั้นเสียนนี้ก่อนปั้นเสร็จขึ้นมาแล้วนางก็หล่อไปเลยสิ้นใส
ฮะ
แล้วนางก็เอาหัวที่ต้นแบบเนี่ย มาใส่กับนี้
อ๋อ
แล้วก็ปั้นต่อ
โทษนะ ก็คือแบบโทษนะครับก็คือประมาณนี้เลย
มันคือหัวเดียวกันมันคือหัวเดียวกันเลย
อ๋อใช่
มันคือหัวเดียวกันเลยที่ปั้นต่อเข้าไปเป็นตัวเป็นแขนเป็นขาเข้ามาไปต่อแขนต่อขามานั่นเองนะคะ
เออ แบบ
เห็นไหม
ถ้าแบบจะให้พีคกว่านี้ก็คือแบบเขาเอาตัวเนี้ย
เอาอันเนี้ยเสียบเข้าไปเนี้ย
เออก็เหมือนแบบ
Hulkbuster หรอ feel เหมือน Hulkbuster หรอ
จะเออไปประมาณแบบ
ที่แบบว่าหยิบขึ้นมาแล้วก็กลึบลงไป
เนี่ยแล้วก็ต่อโบ้เข้าไปแต่โชว์ทั้งตัวนะ
มันจะดิจิตอลไปมิกมันจะดิจิตอลไป
หรืออนาคตจะเป็นแผนของเขาที่ทำแบบดีลัก
ว่าคนเนี้ยยุอะไรก็คือทำนะ
อืม
ล่าสุดฉันแค่ลงรูปว่าฉันนั่งนั่งข้างหน้านี่ตัวนี้ แล้วมีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่า แม่มันจะ queen มากกว่านี้ถ้ามีหัวมังกรซ้ายขวา
เขาทำ
อืม
บ้าจี้
ไปเรื่อยเลยคนนี้ทำไปเรื่อยเลยไอ้จริงๆถ้าดูอยู่นะคะ
อ่ะถ้าถ้า ถ้าดูอยู่นะฮะ นี่บอกไว้เลยว่า อันเนี้ยแนะนำไป
แนะนำ
เหมือนเหมือนฮักบัตเตอร์
ใช่
เป็นแม่เหล็กดูดไป
เสียบคลิปลงไปอย่างนี้สำหรับคนที่อยากได้
อ่า
two in one อะไรอย่างเงี้ยโอเค detail โดยรวมนะคะมันสวยจริงๆกล้ามอกกล้าม นางบอกนางแก้หลายรอบมากนะตรงหน้าอกอ่ะ
อ่ะผมถามพี่นิดนึง
อ่ะอ่ะ
หรือว่าทางทางสตูดิโอเขาบอกว่าเขาบอกมาหรือว่าทำไมถึงทำสีเรืองแสงเงี้ย
ตอนแรกนางบอกว่านางอยากให้เป็นด้วยแผนของนางที่นางว่านางจะทำเป็น ตัวงานเรซินใสเหมือนตัวนี้ที่เปิดไฟแบบนี้นะบอกพี่ต้าครับผมขอ
ครับ
Godzilla ที่เป็นแสงไฟเป็นตัวให้เหมือนกับ Gigantic Godzilla ของ X Part นางแบบ
อ๋อ อ่า
feel นางนางส่ง reference ให้เป็น Gigantic Godzilla เพราะว่างานจริงจะมีไฟไงนางอยากให้ใกล้เคียงงานจริงที่สุดแต่ฉันฉันชอบนะอันนี้อันนี้ขอเสนอโดยส่วนตัวนะคะคุณเซเฟอร์ต้าต้าคิดว่าหรือขายเป็นแบบเนี้ย
ฮะ
ทั้งตัวแบบสีอย่างเงี้ย ก็ได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ
มันเป็นสามเวอร์ชันเลยเอาอย่างเงี้ยเวอร์ชันธรรมดา
อ่ะ สีปกติสีแบบนี้เวอร์ชั่นไฟ
อ่า อืม
แล้วว่าล่าสุดกูเผยความลับลูกขายแล้ว burning จ้ะ burn อีกแล้ว
ได้สี่เวอร์ชันเลยก็ได้
ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่ดิสี่เวอร์ชันมันจะมีสีปกติ
ปั้น ใช่ อ่ะ
แล้วก็สีแบบนี้
อ่ะ
สี burning แล้วก็มีไฟมีเสียง
คุณเข้าใจผิด คุณเข้าใจผิดค่ะ
เอา
สีอย่างนี้
อ่า
หนึ่งตัว แบบนี้หนึ่งตัว
อืม
burning จ้ะเป็นแบบนี้แต่ข้างหลังปั้นใหม่
นะ
ปั้นอีกแล้วปั้นใหม่อีกแล้ว
คืออะไรปั้นใหม่
คือนางบอกว่าข้างหลังเป็นระเบิดปรมาณูนี้ใช่ไหมไม่เอาเชย
อ๋อฐานแตกต่างกันไป
นางตัดทิ้ง ตรงนี้ต่างจากต่างจาก
อ่า
เป็น Godzilla ซีที่มีปีก ลูกค้ามีความลับเท่าไหร่นะคะอีต้าปล่อยหมดค่ะบอกเลย
นี้เขาจะทำครบสามสี่ตัวป่ะกีโดล่า Godzilla โลดอนโลแดน
เป็นไปได้คนคนนี้ยุค
โลแดนแล้วก็มอทรา
ยุคสามคำเขาทำนะคนนี้เขาจริงคนนี้เขาเป็นคน
โอ้โหแล้วคิดสภาพคนที่มีพื้นที่บ้านกว้างๆแล้ว
กว้างๆอ่ะ มีแค่สี่ตัวนี้คุณจบแล้วนะคุณไม่ต้องซื้ออะไรแล้วนะ
เออ แล้วก็
ตังหมดบ้านไม่มีพื้นที่
เออ
มิกระวังหูเสียบเข้าห่างนะคะ
เฮ้ย
จึ๊กเข้าไปทะลุแล้วนะ
อ่าก็
จริงๆน้ำหนักอ่ะ
เท่าไหร่นะ
บางคน บางคนคิดว่าความสูงอ่ะเป็นเมตรแล้วน้ำหนักห้าสิบกิโล
อืม
อีตัวนี้น้ำหนักห้าสิบโลน้ำหนักเท่าฉันงานจริงอาจจะหล่อไปเลยสิ้นสายอาจจะน้ำหนักเบากว่านี้นะคะอาจจะเป็นหล่อโป่งอาจจะน้ำหนักเบากว่านี้ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำหนักเนาะส่วนเรื่องขนาดเนี่ยเมตรแน่นอนหางเมตรกว่า
ครับ โหแล้วค่าส่งนี้ไม่บานเลยเหรอ
บานบานแน่ๆ
แต่ด้วยแบบ <coughs> ส่งไปถึงหน้าบ้านเนี่ยคุณเปิดดูยังไงก็ละลัง
ผมมึงคิดสภาพกล่องไปเลย
เออ
แต่อ่ะงานจริงอาจจะมีการแยกชิ้นส่วน หรือเปล่าอ่ะมันอาจจะส่ง
อ๋อ แต่ แต่นี่มามาส่งที่พี่ทำสีนี่มาทั้งตัว
ยกกันสองสามคนอ่ะอ่ะงานจริงต้องบอกว่าอาจจะมีการแยกชิ้นส่วนนะคะเพราะว่ามันไม่สามารถหล่อเต็มตัวแบบนี้ได้ คนไม่เคยเขาจะบ้าจี้หล่อทั้งตัวเนี่ยอาจจะมีการแยกแขนแยกขานะคะ
อืม อย่างนี้ผมก็บ้าจี้ดิ
ใช่
ผมบ้าจี้ดิเพราะผมหล่อทั้งตัว
บ้าจี้ ไม่ เดี๋ยวเราแอบเปิดแอบเปิด
เปิดครับ
ไม่ใช่นี่นี่อันนี้
อ๋อ
นี่เห็นไหม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับได้ไหมพี่
จับได้จับได้
มาผมถือให้ไหม
กูลือให้ลูกค้าดูกันไปเลยเห็นปะ
อุ้ยแค่นี้ก็หนักแล้วนะ
นางมีไว้ทำไมนางทำทำไมรู้อยู่แล้ว
ไว้โชว์อย่างนี้
ทักมาหาฉันพี่ต้าครับ
ท่าว่ายน้ำเหรอ มันต้องมีถ้า
ท่าแบบท่าว่ายน้ำเงี้ยเหรอ
ไอเตในตัวอย่างที่มันมีเรือแล้วก็ชนแบบโบ้งเข้าไป
อ๋อ
เขาจะทำเหรอ
ขายได้หนึ่งแมทไม่ใช่
โอ้ยเยอะหลายเวอร์ชันมากเลย
จะบ้าเหรอ เขาทำโครงตรงนี้ เพื่ออนาคตหล่อใสไง เราก็ใส่อุปกรณ์ไฟเฟย
หรือคุณจะซ่อนตังเมียก็ได้
อ่าซ่อนเนี่ยอะไรแบงค์อะไรอ่ะ
ซ่อนเงินเข้าไป ยี่สิบ
เก็บไว้อมเก็บไว้นอนแล้วอมให้
ซ่อนตังเมียก็ได้
นี่แทนหนมค่ะ
คุณไม่มีหรอกผู้หญิงเขาจะมาแงะอย่างนี้เขาจะไม่มายุ่งของคุณสามีหรืออะไรถูกไหม
จำไว้นะคะคุณผู้หญิงที่ฟังอยู่นะคะ
ไม่เราเป็น guideline ไว้
นี่มาเดี๋ยวใส่กลับเข้าไปให้
โอเคโคตรหนักเลย
หนักจริงหนักจริง
ถึงว่าช่วงนี้คุณมีกล้ามเพราะคุณทำงานนี้นี่หว่า
เออเห็นปะ งานเนี้ยเขาเจ้าของงานใส่ใจในการทำมากๆเขาซ่อนรอยต่อเนียนมาก
แล้วมันนี่นี่ออกแล้วเนียนมากเลยนะ ปวดเลย ปวดเลย
คือตอนแรกฉันลืม คือนางบอกว่าพี่ต้าครับผมเจาะไว้นะ ฉันลืมเว้ย
คืออะไร
เนี่ยเจาะไว้เพื่อใส่อุปกรณ์แล้วเขาก็ปั้นเก็บรอยต่อตรงนี้
อ๋อใส่อุปกรณ์นะ
อุปกรณ์ที่เป็นเพลงหนึ่งที่แต่
อ๋อ ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
นอนเลยครับจ่า
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
นางปั้นเก็บเพื่อปิดรอยต่อเนียนมาก
ก็ชอบก็ชอบก็ยิงก็ชอบ
ชอบเขาชอบน้องชายกูยืนขำอยู่นอกกระจกกลับที่ก็อดซิลล่าเนาะ
เออ
เนี่ยนางปั้นเก็บรอยต่อเนียนมาก
ฮะ
ปิดเนียนไปหมด โดยรวมโดยรวมนะคะโดยรวมสรุปโดยรวมก่อน
มึงอย่าหลังให้กล้องทำไมนี่มึงเป็นพิธีกร
กูมองกูมองไม่เห็นตรงนี้ไงกูก็อยากจะเออดู
ก็เลย
อยู่ข้างหลังแม่ก็อีดอก
ไปอยู่ ไม่ได้มันจะบังไปอยู่เป็นรายการพิธีกรทีวีไม่ได้นะผมจะฝึกไว้เผื่อคุณช่วงนี้คุณไปหลายรายการเออใช่
เจ็บ รายรายการมาถ่ายเยอะแล้วก็สลวน
ล่าสุดเลยวันนี้ที่รอคอย
ไปทำไม
อ๋อไม่ใช่เหรอ
กูตามหาญาติกูอยู่เหรอ
โอเคครับผม
โอเคนะคะสรุปโดยรวมของนาง
ครับ
ในเรื่องของตาตัดเรื่องสีทิ้งเพราะว่าเรื่องสีตามคนทำเองก็จะไม่ขอรีวิวสีตัวเอง
สีใครทำนะ
คาร่า Custom and Repaint นะคะใครสนใจงานทำสีงานซ่อมนะคะสายสัตว์ประหลาดหรืองาน
อ๋อ
art toy สามารถติดต่อได้ที่คาร่า Custom and Repaint นะคะ
ครับแล้วก็สีคุณภาพดีๆครับอย่าสีคุณภาพดีๆให้
อ่าอ่าอ่าขายของอ่าทางขายของละ
ก็เอาใหม่สามสองหนึ่งอย่าลืมนึกถึงเอาใหม่ สีคุณภาพดีๆอย่าลืมนึกถึงสี
ลาดิสตูดิโอค่ะ
ครับผม
โอเคสรุปเรายังไม่ได้ให้คะแนนยังไม่ได้คะแนนเลย
พี่ให้ดีกว่าพี่ให้ดีกว่า
เรื่องสีฉันตัดออกฉันเอาแค่เรื่องปั้นเรื่องของแบบโดยรวมของนางดีกว่าฉันให้จึ้งสุดๆจึ้งสุดๆจึ้งจริงๆดูสิเนี่ย
หน้าเนี่ย สุดๆ โอ้โหแค่ตัวแค่นี้ก็จึ้งและ detail ที่แบบปานี่ปานี่ประนอม
มันจะมีใครมาปั้นอะไรขนาดนี้กูถามจริงๆเถอะอันนี้ถามจริงๆก็ปั้นเอาสะใจใช่ไหมคะ
เออ อืมคุณไม่แน่จริงคุณทำไม่ได้แล้วผมรู้สึกว่าเป็นงานคนไทยคนแรกด้วยนะ
นี่ดูดิ ใช่เป็นงานคนไทยคนแรกที่ปั้นใหญ่โตโมโหลานขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นงานชิ้นแรกที่ต้าทำแล้วใหญ่ขนาดนี้มาก่อนปกติทำตัวเล็กๆเป็นงานที่ใหญ่จริงคือตอนแรกเห็นแล้วเครียดแบบปวดขมอง
อืม จะทำไงดีวะ
ต้องพ่นยังไง
เออ
จึ้งจึ้งมากสวยมาก สำหรับท่านใดที่สนใจตัวงานตัวนี้นะคะติดต่อได้ทาง
ครับผม
Zephyr Studio เราขึ้นให้เลยตรงนี้นะคะ
เป็นตรงนี้ อืม
เรื่องราคาเรื่องแบบ detail ต่างๆสำหรับงานจริงจะมี prototype จริง prototype ของงานจริง
ติดตามได้เพจเขานะ
มาอีกแน่นอนเดี๋ยวต้าทำสีเชื่อว่าคนอย่างอีต้าเนี่ยทำสีปุ๊บสิบนาทีลงรูปนะคะตามดูกันได้นะคะงานจริงเร็วๆนี้
อืม ครับผม
เพราะนางกำลังหาที่ลงที่หลอดเร็วๆนี้ได้เห็นงานจริงแน่นอนว่าจะมีเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ไฟยังไงนะคะ
ครับ ครับผม จะมีเวอร์ชั่นเดินได้ปะเนี่ย
โอ้ยมันจะล้ำไปจะรู้อีช่างหลังมันจะดิจิตอลไปนะคะก็ให้คนอื่นเขาทำบ้างนะคะคุณเซเฟอร์อย่าบ้ายุตามอีมิกกี้มันไปนะคะคุณเซเฟอร์ค่ะโอเค
ผมรออยู่นะ
เรา
มัดขอไปแล้วรออยู่
เรา ขอขอเขาไปแล้วหนึ่งตัว
อ่า
นี่ไงเขาบอกว่าไว้ในนี้หนึ่งตัว
เออ
ใครเราโชว์หนึ่งตัวตัวตัวนี้นะ
เผลอๆได้จับพิพิธภัณฑ์เลยนะ
เราซื้อบ้านตีทะลุไปเลย
โอเคครับ
โอเคสำหรับท่านใดที่สนใจงาน Godzilla หนึ่งเมตรตัวนี้เราเรียกกันว่า Godzilla หนึ่งเมตรนะคะเมตรจริงๆ
เมตรนะ อ๋อ
ทุกวันนี้เห็นแชร์คนแชร์ Godzilla หนึ่งเมตร Godzilla หนึ่งเมตร Godzilla หนึ่งเมตรจริงๆนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ
ครับ
Godzilla หนึ่งเมตรตัวนี้ติดต่อได้ทาง
ครับผม
Zephyr Studio นะคะหรือถ้าหาไม่เจอติดต่อทาง
หรือ
Kara Custom Edit หรือทางเพจทอยกระเทยก็ได้นะคะ
ครับผม
สามารถติดต่อมาได้ถ้าใครสนใจสอบถามข้อมูลข้อมูลขอรูปเพิ่มเติมต้าจัดการให้ได้นะคะยืนยันอีกหนึ่งทีว่านี่ไม่ใช่สีจริงนะคะนี่เป็นแค่สีของ prototype เท่านั้นงานจริงๆมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้เยอะมากค่ะโอเคท่านใดที่สนใจงานนี้เซเฟอร์ท่านใดที่สนใจเรื่องงานสี
อื ม
Godzilla จะตัวเล็กตัวน้อยทำสีแบบนี้ติดต่อได้ที่ Kara Custom and Repaint นะคะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับทอยกระเทยท่านใดที่สนใจจะส่งผลงานให้รีวิวอย่างคุณเซฟเฟอร์อย่างงานอื่นๆสนใจส่งให้รีวิวส่งมาที่เพจทอยกระเทยได้เลยค่ะสนใจส่งผลงานมาในช่วงนี้โควงโควิดมาไม่ได้แน่ๆ
ครับ ครับผม
ส่งผลงานมาค่ะเราไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆส่งมาตัวท่านมาไม่ได้ไม่เป็นไรเราจัดการรีวิวรีวิวให้ท่านท่านส่งผลงานกับส่งรายละเอียดมาเราจัดการรีวิวให้เพื่อเป็นการช่วยๆกันนะคะในช่วงนี้เราก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แซวอีกแล้ว
ครับผม ฝากด้วยนะคะ นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจทอยกระเทยด้วยนะคะแล้วก็กด
ครับผม
Subscribe YouTube Channel ทอยกระเทยเป็นกำลังใจให้เราทำผลงานแปลกๆออกหาผลงานแปลกๆออกมาให้ท่านได้ชมกันอีก
จัดแบบ แตกๆเลย
จะจัดแบบแปลกๆนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ Carla Custom and Repaint นะคะหาไม่เจอติดต่อ
ครับผม
Facebook ต้าโดยตรงก็ได้หรือว่าเพจทอยกระเทยหรือ
ครับ
Carla Custom and Repaint ก็ได้สำหรับงานรีวิวอื่นๆเก่าๆหรือตัวนี้สอบถามข้อมูล ถามผ่านทางเพจทอยกระเทยได้เลยค่ะ
สองรอบเลย
ก็ใช่ไงก็มึงเนี่ยมึงมา
จะปิด
บีบกูอย่างเงี้ย
โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกับรายการทอยกระเทย
เนี่ยมึงฝากอีกรอบนึงมึงฝากนะ
โอเคครับฝากไว้ด้วยกับอะไร
ผลงาน
ผลงานคนไทยครับ
ชิ้นนี้สนับสนุนฝีมือคนไทย
ครับ
โอเค
ไปแล้วเนาะ
สะใจแล้วสะใจเนาะอิ่มเนาะวันนี้
โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผมก็ขอขอบคุณงานจาก
Zephyr Studio นะคะ
และก็สี
ลาดิสตูดิโอนะคะ
โอเคครับเราสองคนลาไปก่อนครับพบกันใหม่เทปหน้า
สวัสดีอ่ะอีสัตว์เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
<laughs> พบ พบกันใหม่เทปหน้า
เทปหน้าก็ซิล่าเหมือนเดิมนะคะช่วงนี้เรามีแต่ก็ซิล่าเลยประมาณเกือบสิบเทปเลยเนาะใช่ไหมเกือบสิบแล้วนะก็ซิล่าเนี่ย
ตอน ครับผม
อีกสองเทปต่อไปก็ก็ซิล่าเหมือนเดิมนะคะตัวอะไรรอดูเราไม่อยากบอกใบเลยเป็น
ครับ
Godzilla Millennium
อืม
เป็นเวอร์ชั่นหนึ่งที่เชื่อว่าคนหลายๆคนไม่เคยเห็น
ไม่อยากบอกไม่อยากบอกว่าตัวอะไรก็ซิล่ามิเลเนียม
เอ้านี่ขนาดบอกแค่นี้ฉันบอกเลยว่าคนหลายๆคนไม่เคยเห็นงานตัวเนี้ย
งานสวยมาก
เนาะ งานสวยมากเจอกันคลิปหน้าลาแล้วสวัสดีค่ะ
พบกัน ลาไป ท่านะ ทอยนะ